คืนนี้โคมไฟส่องสว่าง และถุงตาข่ายของชาวบ้านโนนงิ้ว
ว่านี่มันพอเกี่ยวได้อยู่นี่
ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ที่ห้อยอยู่หลายวัน ได้ถูกนำออกมาใช้งานอีกครั้ง หลังจากช่วงเย็นที่ผ่านมา ฝนได้เทกระหน่ำลงมาในหมู่บ้าน เป็นผลให้กบเขียด และสัตว์ต่างๆที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนา ออกมาหากิน และนี่คือจังหวะดีที่ชาวบ้านจะได้ออกล่า
บ่เลี้ยก็ห้าวลักขาหรอก
บ้านโนนงิ้ว มีจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครัวเรือน เคยประสบปัญหาเรื่องสารเคมีในนาข้าว จนปริมาณสัตว์นานาชนิดที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนา หายไป
แต่กี้แต่กบมีหยังมันก็บ่มีจักอย่างมันหายเบิดพวกปูพวกปลานี่มันก็หาย บาดเดี๋ยวนี้หันมาได้เฮ็ดอยู่สิบกว่าปีบาดนี้มันธรรมชาติกลับขึ้นมา ได้มีกบมีเขียดมีหอยมีปูมีปลากินตลอดมีแต่กี้แต่ก่อนบ่มีดอก หายเบิดเพราะว่าเขาใส่ยาฆ่าหญ้าอีจังซี่นะสารเคมี
ถ้าสิเปรียบใส่คนก็คือคนติดยาเสพติดคักๆแล้วใส่ปุ๋ยใส่เคมีหลายๆคักๆแล้ว ทีนี้พอแต่ไอ้มาหยุดจึกจั่งซี้มันก็บ่ได้ผล คือกับเรานี่ล่ะค่ะ ไอ้เราเฮ็ดนาอินทรีย์คือกันคันมันเราหยุดใช้เคมีจึก มันก็พื้นนาของเราบ่ได้ปรับปรุงแม่นบ่มันก็บ่ได้ตอบ อั่น ส่งผลให้เราว่าเราสิได้ผลผลิตดี ก็เลยเฮ็ดให้เขาเจ้าเซา
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บ้านโนนงิ้วได้เข้าร่วมโครงการร่วมสร้างชุมชนและท้องถิ่นให้น่าอยู่ โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และมีการจัดตั้งสภาผู้นำชุมชน เพื่อเป็นต้นแบบในการทำเกษตรอินทรีย์ จากนั้นก็ได้ร่วมกันคิดวิธีขยายสมาชิก จนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากเดิมที่มีไม่กี่ครัวเรือน
ถึงสิเป็นชิ้นเล็กๆที่เราได้รับมาจากสสสแต่เราก็บ่รู้ว่าหน่วยงานสสสนี่มันหมายถึงหยังแต่เราก็ได้รับช่วงมาจากของมูลนิธิเกษตรกรรมทางเลือกของจังหวัดสุรินทร์เป็นก้อนหนึ่งให้เรามาเลยเราก็มาสร้างติดป้ายว่าเป็นของสสสคำว่าสสสบัดนี้นี่เราก็มาค้นหาว่าสสสคือหยังเพราะแต่เรารู้เลยว่าการเชื่อมโยงการสร้างเครือข่ายกับเฮ็ดให้มีแรงกระตุ้นขึ้นสรุปว่าเรามีเครือข่ายถึงไม่อยู่ในพื้นที่เราก็มีอยู่ในนอกพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จาก สิบหก ครอบครัวที่ทำนาอินทรีย์ ปัจจุบันขยายเพิ่มเป็น เก้าสิบเอ็ด ครอบครัว นี่คือบทพิสูจน์ว่าการทำเกษตรอินทรีย์นั้นดีจริงๆ
เฮาเฮ็ดงานบัดดี้จับคู่ก็คือตอนแรกเฮาสร้างสภาขึ้นมาสามสิบคนเนาะ สามสิบคนบัดนี้สภานี่มันสิมีผู้กล้าบ่กล้าเฮาก็สิถามว่าสภาคนนี้พร้อมที่สิหาพี่น้องบ่อ่าคนบางคนเขาเจ้าปฏิบัติได้แต่เขาเจ้าบ่พร้อมที่สิหาพี่น้องอ่าพร้อมที่จะปฏิบัติตัวจริงเฮ็ดของจริงให้เห็นได้แต่สิสื่อสารการสื่อสารบางคนมันก็สื่อสารกันบ่เข้าใจอันนี้ประเด็นนี้แหละค่ะเฮาก็เลยมามามาค้นหาว่าอาจังพี่คนนี้อันพร้อมที่สิเข้าหาคนได้บ่วิธีการเข้าหาคนเข้าแบบใด
การทำงานโดยมีชุมชนเป็นเจ้าภาพหลัก ที่ดึงพลังฮึดออกจากข้างใน เพื่อผลักดันชุมชนไปสู่เป้าหมาย และมีหน่วยงานภาคีมาช่วยวิเคราะห์ ทั้งแรงเสริมแรงต้าน เพื่อออกแบบกิจกรรม จนนำไปสู่ผลลัพธ์ที่วางไว้ คือสิ่งสำคัญในการทำงาน จนกลายมาเป็นหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ อย่างบ้านโนนงิ้วในวันนี้
ก็พบว่าเออหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีศักยภาพ ซึ่งเราพร้อมที่จะที่จะผลักดันหรือว่าหนุนเสริมให้เขามีการขยายกิจกรรมหรือขยายงาน ซึ่งปกติเขามีการทำเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วประมาณ สิบหก ครัวเรือนนะครับในปีแรก พอดีการขยายมันยังไม่เริ่มยัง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 ไม่เต็มทั้งพื้นที่ พอดีทางสสก็มีโครงการที่จะหนุนเสริมนะครับให้ชุมชนได้มีการแก้ไขปัญหาในชุมชน ก็เลยได้มาพูดคุยกับทางกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งทั้งหมดก็เห็นด้วยนะครับว่าที่จะมีการขยายงานนะครับ ก็เลยได้พูดคุยแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้าน
ผมในนามผู้รับผิดชอบงานเกษตรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกษตรอินทรีย์ก็ได้หางบประมาณเข้ามาสนับสนุนเป็นประจำนะครับ ก็จะมีการมาจัดอบรมที่นี่นะครับนะครับ มีเอาเกษตรกรจากต่างตำบลนะครับ มาดูงานที่นี่นะครับ เวลาต่างอำเภอต่างจังหวัดประสานงานมา ว่าอยากดูงานเกษตรอินทรีย์ ผ่านมาทางอำเภอ ผมก็จะบอกว่าต้องมาตรงนี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีหลายจังหวัดนะครับ ที่มาดูงานนะครับ
จุดเด่นของที่นี่คือการปลูกพืชหลังนา เพื่อใช้เป็นปุ๋ยพืชสด อย่างเช่นถั่วพลากระเจี๊ยบ และปอเทือง ซึ่งเป็นรูปแบบการปรับปรุงดิน ที่สำคัญ นอกจากชาวบ้านจะได้ขายข้าวอินทรีย์ราคาคุณภาพแล้ว ทุกคนยังได้ขายเมล็ดพันธุ์พืชหลังนาเหล่านี้ และรายรับนั้นก็แทบจะกลายเป็นรายได้หลักเสียด้วยซ้ำ
มันก็เขากินก็ได้บำรุงดินก็ได้ ขายก็ได้ มันก็ได้หลายอย่างนะถือว่าประโยชน์ได้รายได้ค่าเฮาจ้างบ่มีรถไม่เรื่อยจังซี่ก็เฮาก็ขายทั่วผ้ามาจ่ายค่ารถไถนาได้ถือว่าประหยัดไปอย่างหนึ่ง
หลังจากดำเนินโครงการผ่านไปแค่หนึ่งปี นอกจากจะมีสมาชิกชุมชนหันมาทำเกษตรอินทรีย์เกือบทุกครัวเรือนแล้ว วันนี้ชุมชนโนนงิ้ว ยังมีข้อกำหนดกติกา เกี่ยวกับการทำนาอินทรีย์ ที่ถูกกำหนดผ่านสภาผู้นำชุมชน จำนวน ห้า ข้อ นั่นคือ ทุกครัวเรือนต้องเข้าร่วมกิจกรรมของโครงการ ทุกครัวเรือนต้องไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้า ครัวเรือนต้องสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มทำนาอินทรีย์ ทุกครัวเรือนต้องมีการปลูกพืชหลังนา เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน และสมาชิกกลุ่มทำนาอินทรีย์จะต้องร่วมระดมทุนเพื่อดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม
ชุมชนที่เรา อยู่เนี่ยคือบ้านโนนเงี้ยวเนี่ยเขามีฐานความรู้เดิมอยู่แล้ว เมื่อมีฐานความรู้อยู่เดิม เราสามารถที่ประยุกต์ใช้หรือบูรณาการและสร้างนวัตกรรมใหม่ให้เกิดขึ้นในชุมชนของเขา เพื่อที่ เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ในบริบท ชุมชนของเขามีอยู่
ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่มีจุดเด่นก็คือในเรื่องของคน คนมีความเข้มแข็ง ในตัวผู้นำเองเนาะตัวผู้ใหญ่บ้านเอง หรือไม่ก็ตัว ทีมงานเนาะทีมงานก็จะคือมีความรักความสามัคคีกัน แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กๆงานน้อยๆหรืองานใดในหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยกันเป็นอย่างดีนะคะ
ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ คือการที่ทุกคนเห็นข้อมูล ที่สภาผู้นำชุมชนได้สำรวจ โดยเฉพาะในประเด็นค่าใช้จ่ายสำหรับสารเคมีที่นำมาใช้ในการทำการเกษตร ตลอดจนผลกระทบที่เกิดขึ้น ทั้งต่อสุขภาพ ครอบครัวและสังคม นอกจากนี้ ยังได้รณรงค์อย่างต่อเนื่อง ผ่านหอกระจายข่าวทุกวัน จนทำให้ชุมชนบ้านโนนงิ้ว สามารถลดต้นทุนการทำนาข้าว จากเดิมที่มีต้นทุนในการทำนาที่ไร่ละ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท เหลือไร่ละ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ซึ่งต้นทุนที่ลดลง ได้แก่ค่าปุ๋ยเคมี ลดลงจำนวน หนึ่งพัน บาท ค่ายากำจัดวัชพืช ลดลงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าเมล็ดพันธุ์ ลดลงจำนวน สามร้อยสี่สิบ บาท
อุ๊ยดีใจหลายเว้าแล้วเว้า อุ๊ยดีใจแรงญ้อนว่าแค่เขามาถามแต่กี้มันมันเหมือนมันลำบากแรงเข็นครกขึ้นภูเขาดึงไม้ทั้งปลายมามันดึงยากดึงลำบากเหลือเกินบัดทีนี้มาตอนนี้ก็คือแบบว่าเหมือนเราแซะออกไปทีละน้อยละน้อยพอเราแซะได้เราก็ดึงง่ายพอดึงง่ายแล้วมัน มันสร้างความอ่าแรงบันดาลใจให้เราเยอะแล้วก็พี่น้องเหมือนกับว่า เขาเอิ้นว่าไอ้อิหยังตัวอย่างที่ดีดีกว่าคำสอนที่ดีประมาณนี้น่ะค่ะ ค่ะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย
จากการปรับเปลี่ยนวิธีคิด โดยใช้ข้อมูลเป็นฐานในการวิเคราะห์ และเปิดพื้นที่ให้ชุมชน เข้ามาร่วมคิด ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ในที่สุด ทุกคนก็เข้าใจ และเห็นประโยชน์ร่วม มองเห็นแนวทางเพื่อการพัฒนาในอนาคต อันจะมีลูกหลานเข้ามาสานต่อ
ก็ช่วยเวลาเพิ่นมีงานกับบ่มีงานค่ะ ถ้าบ่มีงานก็ช่วยเฮ็ดพวกงานเอกสาร แล้วถ้ามีงานก็ช่วยมาเพิ่นมาจับผ้าเตรียมงานเตรียมของหยังจั่งซี้ค่ะ เสิร์ฟน้ำหยังหมู่นี้ค่ะ ดีต่อเจ้าของค่ะ ก็คือได้ประสบการณ์ก็คือเวลาเป็นผู้ใหญ่ไปก็คือสิได้เป็นผู้สืบทอดต่อต่อไปค่ะ สืบทอดการเฮ็ดนาเกษตรอินทรีย์แล้วก็เป็นผู้นำชักชวนให้หมู่เพื่อนเพื่อนมาช่วยร่วมกิจกรรมหยังจั่งซี้ค่ะ
นี่คือการปรับตัวของชุมชนเกษตรยุคใหม่ ที่ใส่ใจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ใช้ความรู้เพื่อวิเคราะห์แนวทางการพัฒนา ใช้การมีส่วนร่วมเพื่อเพิ่มพลังการต่อรอง โดยมีกลไก ทั้งในและนอกชุมชน เป็นทุนหนุนเสริมเพื่อเติมช่องว่าง ในที่สุด ทางสว่างที่เคยมองว่าอยู่ไกล ก็ขยับเข้ามาใกล้ และสุดท้ายก็เอื้อมถึงได้ แค่ปลายมือ